สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็ไปขอเป็นคลิปนะคะ วันนี้เป็นวันแม่ของทางเยอรมนีนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆแม่ๆนะคะ แม่ๆทั้งหลายนะคะ บรรดาแม่ๆเลยนะคะ ขอให้ มีความสุขนะคะในวันแม่นะคะ วันนี้แม่แหม่มก็จะ ไปทำงานข้างนอกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ขอระงับการไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะ จะทนได้บ่บูอาจบางเทื่ออาจไปพุละขึ้น ดึกๆของที่นี่ก็ได้นะคะ ดูก่อนนะคะว่าเสร็จธุระกี่โมงเนาะ นะคะ แม่แม่แหม่มก็เพิ่งไปไหว้ หลุมศพนะคะ หลุมศพ แม่ของพ่อบ้านนะคะ ซึ่งเราก็รักเปรียบเสมือนแม่ของเรานะคะ ก็นะคะก็ใครที่ไม่ได้ไปไหว้แม่ที่เมืองไทยหรือว่าแม่ที่จากแม่เราจากไปแล้วก็ระลึกถึงท่านเอาเนาะก็ไปไหว้หลุมศพ แม่สะอาแม่พ่อบ้านเอากันนะคะ ก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ นะบ้านใครก็แล้วแต่บ้านเนาะก็ก็จะอืมนั่งกันคนละแบบนะคะ ส่วนบ้านแบบนี้ก็ง่ายๆเรียบๆค่ะนะคะทานข้าวทานอาหารกลางวันด้วยกันเสร็จแล้วก็ คือเก่าค่ะ มองไผมองมันคือเก่านะคะ ไม่มีอะไรที่มากไปกว่านี้นะคะ ถามว่าเป็นวันสำคัญไหมสำหรับเรามันก็เป็นวันธรรมดาหนึ่งวันนะคะ ก็ เนาะ นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ มีความสุขในวันแม่นะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ สาวแหม่มลพบุรีนะคะลพบุรี เมืองริงนะคะ ก็ได้ทำคลิปออกไปหนึ่งคลิปนะคะ ก็สอนลูกนะคะ ลูกลูกลูกหน้า หน้ามนคนตัวอ่าลูกหน้ามนนะคะ ตัวกลมเหมือนเหมือนคางคกกันนะคะนะคะ ก็ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบนะคะ นะวันนี้ก็ขอพูดอีกนิดหนึ่งนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ อย่าอวดฉลาด อย่าเก่ง อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียว สังเกตดูไหม ตลอดเวลาที่คุณลุกขึ้นมา วิโรจน์แร่นอยู่บนถนนหนทางที่ไปวัดไปสอนอนี่นะ มันทำให้คุณมีชีวิตยังไงคะ บัดซบไหมบัดซบไหมลูกหนูบัดซบไหมตอนนี้ไม่ต้องร้องไห้ลูกลูกคางคกชนเขื่อนของแม่ ไม่ต้องร้องไห้ลูกเก่งลูกเก่ง ลูกเก่งอยู่แล้วทนต่อไปลูกหัวบากหมดแล้วเบิ้งหัวลูกนะฮะหัวหนูน่ะบากหมดแล้วหนู นะยังไหวไหมหนูยังไหวไหมเอายาสักสี่ห้าอ่ากิโลไหมลูกหืมหนูไหวไหมลูกหืมไหวไหมแล้วหนูไม่ต้องมาบอกว่าพวก YouTube สายนายชัยพลหาแสงเดี๋ยวก่อนนะ ฉันพวกเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปหาแสงรู้ไหมแสงของตอนนี้แสงอะไรมาแรงที่สุด แสงที่กาโตะนั่นน่ะ ทำไมพวกฉันไม่ไปเกาะกระแสแล้วคะขนาดพิมพ์พิพายยังเกาะกระแสที่กาโตะอยู่เลย ถ้าพวกฉันหิวแสงอย่างที่เธอคิดนะพูดแล้วนะคะช่วงนั้นก็คดีอ่าน้องเต็มอ่าน้องอ่าเมมโรเน่นะคะ ล่าสุดนี้ก็ทิกาโตะนะ ทำไมพวกฉันไม่ไปเกาะแสงละจ๊ะอ๋อก็มีการล้อเลียนนิดหน่อยละเนาะสันคงสันเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของธรรมดาเพราะข่าวเขาดังมาจากสันเขื่อนนะลูกลูกรู้หรือยังอย่าเที่ยวหาบอกว่าคนนั้นคนนี้หิวแสงตัวเองนะยิ่งกว่าวิ่งชนแสงจนแสงดับนะคะลูกนะจะสอนมวยคนอื่นเขาน่ะลูกลูกต้องหยุดตอแหลและโกหกก่อนนะลูกอืมมาวันนี้เป็นวันแม่นะลูกนะแม่ก็จะอธิบายหน่อยนึงนะคะสอนนิดเดียวนะคะสอนลูกนิดนึงนะคะลูกคางคกอันชนชนเขื่อนนะลูกหัวบากหัวนั่นหมดแล้วลูกนะเป็นยังไงล่ะบรรดากองทัพอืมคางคกช่วยไหมอ่ะเขามีใครเขาไอ้นี่มั่งทุกคนปิดประตูบ้านหนีลูกต้องนั่งร้องไห้เดียวดายอยู่ในห้องเช่านะลูกนะเดี๋ยวก่อนนะแม่ว่าลูกต้องพิจารณาใหม่นะลูกลูกเปลี่ยนบทบาทใหม่เลยนะลูกไม่ต้องไปนั่งโกหกตอแหล เอฟ ซี ไม่ต้องไปโกหกตอแหลตัวเองแล้วทุกวันนี้ลูกอยู่ในความโกหกอยู่ในการอยู่ในความมโนถ้าลูกเป็นไบโพล่าลูกรีบเข้ารับการศึกษาไอ้รับการรักษาด่วนลูกนะถ้าลูกเป็นบ้ารีบไปศรีธัญญาเลยลูกนะมันอาการมันจะได้รีบทันรักษาลูกนะเดี๋ยวเกิดเกิดกลายเป็นว่ารักษาไม่ได้ต้องใส่ทรงใส่โซ่ล่ามไว้เป็นเรื่องเลยนะลูกนะอันนี้เป็นห่วงนะคะลูกขานะนะคะคุณลูกขาคางคกเอ้ยนะคะคางคกต้องเข้าใจนะลูกว่าวันวันวันลูกอ่ะสร้างแต่อ่านั่งโกหกสร้างเรื่องหลอก เอฟ ซี เอยหลอกตัวเองเอยอ่ะมันไม่โอเคนะคะลูกขาเชื่อแม่เหอะเชื่อแม่สักครั้งหนึ่งเถอะนะแม่ไหว้แหละนะอย่าตอแหลอืมอย่าอย่าอย่า เอาเอาแต่ความเร็วๆให้คนอื่นแล้วเอาความดีเข้าตัวเองที่หนูพูดมาน่ะนะ ทั้งเลวทั้งดีเนี่ยมันไม่ได้เคยเข้าตัวหนูเลยรู้ไหมลูก มันเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วในตัวลูกอ่ะมันเป็นธาตุ ของความอ่ามโนไปหมดแล้วเพราะไม่รู้ว่าไหนเรื่องจริงเรื่องปลอมเลยลูกเอ้ยนะพูดมาแต่ละคำนี่แม่ไม่รู้เลยว่าลูกไปสรรหาคำพูดมาจากไหนนักหนาวันๆนี่คือมันลอยมาจากไหนคะลูกหมดยาใช่ไหมคะหนูหมดยาใช่ไหมลูกเดี๋ยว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 นี่แม่พูดเพราะแล้วนะพูดเพราะไม่มีอะไรไม่ได้ด่าลูกนะลูกแม่เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงมากเลยคางคกชนเขื่อนของแม่นะหัวบากหมดแล้วลูกนะจิมมี่ก็เน่าแล้วลูกนะโอ้ไปรักษาเหอะนะก่อนที่มันจะ ลามไปถึงปากอะลูกนะแต่แม่ว่าลามไปเกินปากแล้วลูกนะมันทะลุเข้าไปในลำไส้แล้วลูกนะตดออกมายังเหม็นเลยอะนะเออไม่ต้องไปเที่ยวว่าคนนู้นคนนี้เขาหิวแสงลูกแม่คิดว่าลูกนั่นแหละยิ่งกว่านะคะตอนนี้ไปอยู่กับแสงอะไรคะแสงหน้าเมนที่เขาจะคอยไว้จุดอันทำอะไรอะทำเผา เอ่อหีบศพนั่นน่ะ หนูไปหาแสงตรงนั้นแล้วนะลูก รู้หรือยัง พวกแม่แม่ไม่จำเป็นจ้ะนะคะ พวกแม่แม่นั่งอยู่กับที่จ้ะ พวกแม่แม่อยู่ในบ้านจ้ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้ะนะ นั่งทำงานขายของออนไลน์สบายไปนะคะ ลูกจะขายไม้แหย่จิมี่ก็ไม่เป็นไรลูก ไม้แหย่จิมี่ของลูกนะอาจจะศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจอาจจะศักดิ์สิทธิ์กับ เอฟ ซี บ้าๆบอๆของลูกนั่นแหละนะอุ้ยไม่ต้องไปเที่ยวว่าคนนั้นคนนี้ แล้วก็ประเภทที่ไอ้อะไรนะไปว่าเมียบ่าวบ่าวเหม็น ไม่ต้องไปบอกหรอกค่ะนะคะ เมียบ่าวเหม็นไหนจ๊ะอุ้ยถ้าเขาไม่รู้จริงเขาไม่ออกมาทำคลิปหรอกค่ะนะคะแล้วลูกรู้ไหมว่าเมียบ่าวเหม็นกับบ่าวเหม็นน่ะนะเขาเป็นคนแรกๆเลยที่เข้าไปในจังหวัดมุกดาหารน่ะ เป็นคนแรก YouTube คนแรกเลยที่เข้าไปรู้หรือยังลูกตื่นตื่นตื่นลูก หรือลูกกินยาผิดลูก บอกแม่ด้วย สงสารนะนี่สงสารนะ แม่สงสารหนูนะลูก บอกเลยว่าอาการหนักขึ้นทุกวันแหมพอได้น้ำสเปิร์มเข้าไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ลูกดีดาออกมารีเรี่ยวรีแรงมีเงินติดกับในบัญชีสองร้อยสามร้อยเดินโอ้อวดโอ้ยวันนี้ไม่กินค่ะทุเรียนเจ็บคอ <laughs> บอจะบ่มีเงินซื้อนะคะ เงาะกิโลไม่เท่าไหร่สามกิโลร้อยกิโลนึงก็พอแล้วลูกสามสิบบาทสามสิบห้าบาทเนาะกินไปเถอะกินแค่นั้นไปก่อนไอ้ส่วนทุเรียนมันแพงอยู่ยังแพงอยู่กิโลหลักร้อยอยู่ลูกกินไม่ไหวไงลูกนะเออไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยแหม หัวเข้ามาหาที รู้สึกว่าดิดดีดิดดีนะวันนี้เราอุ้ยนะคุณจะไปซื้อส้มตรงส้มตำแม่ว่าไม่ต้องหรอกลูกนะคะ ที่วัดเขาก็มีน้ำปลาปลาร้าอันบักกอเพิ่นก็สิปลูกไว้ในสวนน่ะนะไปตำส้มตำอันเข่าหุงในอุ้ยวัดมีเข่าอยู่แล้วล่ะนะบ่ต้องอวดร่ำอวดรวยเก็บเงินไว้จ่ายค่าเช่าบ้านเช่านะลูกนะ โอเคฝากไว้นะลูกเตือนสติลูกเตือนสตินะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวลพบุรีด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย